ครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องทุกท่านครับ วันนี้ก็ยังคงอยู่กับเรื่องของทางเดินน้ำมันเครื่องในตระกูล Spark 115i นะ ในคลิปที่ผ่านมาเราก็ได้เช็คแล้วรูท่อทางเดินน้ำมันเครื่องนะครับ oil jet มันอุดตัน เพราะว่าเอากาวมาทาตรงนี้นะตรงนี้มันจะมีรู oil jet เนี่ยตรงนี้จะเป็น oil jet ที่ฉีดน้ำมันเข้าไป ใต้กระบอกสูบหรือว่าใต้ลูกสูบนะ เป็นช่องทางการหล่อลื่นหล่อเลี้ยงลูกสูบแหวนอีกชั้นหนึ่งนะครับ ส่วนทางหลักมันอยู่ตรงนี้ น้ำมันเข้าไปเพลาข้อเหวี่ยง แล้วก็เข้าไปที่โคนก้าน โคนก้านจะสลัดขึ้นไปหาชุดกระบอกสูบลูกสูบแหวนแต่นะครับ ก็อย่างที่บอกไว้ประเก็นแข้งคัดหรือว่าจุดไหนที่มีท่อทางเดินน้ำมันเครื่องพยายามอย่าไปทากาว อันนี้เขากาวมาทานะ กาวสีน้ำเงินนะครับ กาวสีน้ำเงินนะ นี่เขาทากาวแบบนี้มาเนี่ยเห็นไหมกาวสีน้ำเงินเนี่ยนะ ทามาแล้วนะ มันวิ่งเข้าไปอุดตัน oil jet ทำให้น้ำมันเครื่องไม่ขึ้นไปที่ oil jet นะครับ ไม่ขึ้นไปที่ oil jet แล้วก็อีกปัญหา อีกสองปัญหาที่เราได้เจอในรถคันนี้นะครับ ก็คือ ตรงนี้ก็ต้องบอกไว้ก่อนแล้วนะว่าเขาทำเครื่องมาใหม่แล้วลูกสูบเบรกลูกสูบติดนะครับ มันมีเรื่องของ oil jet อุดตัน ทีนี้เรามาดูเรื่องของกรองน้ำมันเครื่องกรองน้ำมันเครื่องนะ พูดถึงเรื่องของกรองหยาบก่อนนะ กรองหยาบตัวนี้นะครับ มันก็จะมีเหมือนกันกับ Honda เราจะสังเกตได้ว่ามันจะมีปีกด้านข้างเห็นไหม มันจะมีปีกด้านข้างนะครับมีปีกด้านข้างนะ ทีนี้เวลาที่เราใส่กรองหยาบตัวนี้เข้าไปเนี่ย มันก็จะใส่เหมือนกันกับรถ Honda นะกรองหยาบเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ กรองหยาบมันอยู่ตรงนี้นะ อยู่ตรงนี้เลย นะครับ ทีนี้กรองหยาบเนี่ยไอตอนที่เขาใส่มาแบบนี้นะ เอาด้านนี้ขึ้นเนี่ยเห็นไหมมันจะมีร่องบากอยู่ตรงนี้เห็นไหม มันมีร่องบากอยู่เขาเอาขึ้นบนนะเอาขึ้นบนก็คือมันผิดแล้ว นะครับพอขึ้นบนมันผิดนะ เราต้องเอาลงด้านล่าง เอาลงด้านล่าง เอาคว่ำลงแบบนี้ แล้วก็ไอ้ปีกเล็กๆเนี่ยมันจะไปปิดขอบผนังด้านข้างเนี่ยปีกเล็กๆเนี่ยที่อยู่ด้านข้างเนี่ยมันจะมีปีกเห็นไหมเนี่ย นะครับ ปีกมันจะไปปิดผนังด้านบนนะเวลาปั๊มน้ำมันเครื่องดูดนะครับ มันจะ เนี่ยนะ เวลาใส่แบบนี้นะครับทุกท่านนี่ใส่แบบนี้ นะครับ ใส่เข้าไปแบบนี้อย่างนี้เลยนะครับ เวลาใส่ให้ถูกด้านนะครับ อย่าใส่ผิดนะ ให้เอาด้านที่เป็น รอยแหว่งลงด้านล่างนะ เอาด้านที่เป็นรอยแหว่งรอยเว้าเนี่ยลงด้านล่างนะครับทุกท่านนะ ก็เดี๋ยวไม่รู้ว่ามองเห็นชัดกันหรือเปล่านะครับ รอยแหว่งเนี่ยเอาลงด้านล่างแบบนี้นะครับทุกท่านนะ ทีนี้นะครับ เรามาดูเรื่องของไส้กรองละเอียดอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่เป็นปัญหาที่เราฟันธงได้ว่ารถยนต์รถมอเตอร์ไซค์คันนี้นะ Spark 115i คันนี้มีอาการลูกสูบเบรกลูกสูบติด อันเนื่องมาจากไส้กรองน้ำมันเครื่องนึงละกรองของเทียมกรองของปลอมนะครับ แล้วก็ประเด็นที่ 2 กรองมันอุดตัน เราจะสังเกตได้ยังไงว่ากรองอุดตันเนี่ยอันดับแรกเลยเราดูที่ โครงสร้างนี่เห็นไหม โครงสร้างของกระดาษมันแฟบแล้วก็มันบิดตัวนะเนื่องจากเจอแรงดูดเยอะๆนะครับมันก็จะบิดตัวไปนะครับแล้วมันก็จะแฟบหุบเข้านะครับอย่างที่ทุกท่านได้เห็นนั่นแหละ นะครับเห็นไหมมันแฟบมันหุบตัวเข้า นะครับ ตรงนี้ ทีนี้นะครับเราก็มาดูนะครับว่าความแตกต่างของไส้กรองน้ำมันเครื่องนะครับอันนี้เราไปเบิกมาจากศูนย์นะอันนี้ของแท้ศูนย์นะ ของแท้ศูนย์เนี่ยนะครับจริงๆแล้วอายุใช้งานมันก็มีนะทุกๆ 10,000 กิโลเมตรก็ควรที่จะเปลี่ยนได้แล้วไส้กรองน้ำมันเครื่องนะครับทุกท่านอันนี้ตรงรุ่นนะครับ นะครับก็ใช้ของ Spark 135นะครับตัวนี้ร่วมกันกับ Spark 135เราสังเกตได้ว่าเห็นไหมความแตกต่างนะครับ เดี๋ยวจะหยิบออกมาอยู่นะครับความแตกต่างเห็นไหม ความแตกต่างของ เนื้อกระดาษเนี่ยเห็นไหมตัวหนึ่งรอนตรงแล้วก็พองใหญ่อันนี้รอนลีบเล็กเห็นไหมอันเนื่องมาจากโดนแรงดูดนะกรองมันตันแรงดูดแล้วมันก็แฟบลงนะครับทีนี้ ถามว่า กรองน้ำมันเครื่องแท้กับกรองน้ำมันเครื่องของเทียมเนี่ยนะครับมันต่างกันตรงนี้ด้วย นะครับด้านหลังตรงนี้นะอันนี้ของเทียมชัวร์เพราะว่าไอ้พลาสติกเนี่ย มันหลุดออกยางตรงนี้มันหลุดออกนะโดยปกติของแท้ยางตรงนี้จะไม่หลุดนะ ด้านหลังตรงนี้มันจะมีเนี่ยให้เราสังเกตตรงนี้นะ ให้เอาไขควงจิ้มดูนะเนี่ย ถ้าไส้กรองแบบดีๆมันก็จะมีบายพาสวาล์วตรงนี้นะเราสามารถเอา ไขควงมาจิ้มดูได้เนี่ยมันก็จะเด้งดึงเด้งดึงเด้งดึงอย่างที่ทุกท่านได้เห็นเนี่ยเห็นไหม มันเด้งดึงเด้งดึงได้ตรงนี้มันเป็นบายพาสวาล์ว บายพาสวาล์วนะครับเวลาที่ไส้กรองอุดตันน้ำมันมันก็จะวิ่งผ่านบายพาสวาล์วแรงเครื่องมันก็จะดูดให้บายพาสวาล์วเปิดนะน้ำมันเครื่องก็จะเข้าไปหล่อลื่นหล่อเลี้ยงโดยตรงนี่ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งนะครับถ้าไส้กรองอุดตันปั๊บน้ำมันเครื่องวิ่งเข้าไป ผ่านบายพาสวาล์วมันจะไม่กรองแล้วทีนี้มันก็จะมีโอกาสทำให้ท่อทางเดินน้ำมันเครื่องของเราอุดตันได้เช่นเดียวกันแต่เรามาดูบายพาสวาล์วตรงนี้ตัวนี้ของเทียม เท่าที่เราแหย่ดูตัวเนี้ยมันแข็งเป๊กเลย นะแข็งเป๊กเลยเนี่ยนะครับ แข็งกดแทบไม่ลงนะครับแข็งมากนะครับเนี่ยบายพาสวาล์วเนี่ยของเทียมแข็ง นะครับบายพาสวาล์วของแท้นิ่มๆเลย นะครับนิ่มๆเลย ออกแรงต่างกันชัดเจนนะครับ ตัวนี้บายพาสวาล์ว ไม่เปิดแน่ๆไม่เปิดแน่ๆนะครับทุกท่านถ้าไส้กรองอุดตันเป็นลักษณะแบบนี้นะครับดังนั้นเวลาที่เราไปซื้อไส้กรองน้ำมันเครื่องควรที่จะไปซื้อเอาเป็นของแท้นะครับตัวหนึ่งไม่กี่บาทนะของแท้เนี่ยตัวหนึ่งไม่กี่บาทนะครับทุกท่านก็เอานะครับคลิปนี้คงต้องจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับหวังว่าเพื่อนๆจะนำแนวทางความรู้นี้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับสำหรับรถยามาฮ่าทุกรุ่นก็จะเหมือนกันเลยคลิปนี้จบเท่านี้สวัสดีทุกท่านครับ